ดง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 กระดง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 กระดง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 เฮ้ยดงดงกระดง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 เฮ้ยดงดงกระดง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 เฮ้ยดงดงกระดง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 เฮ้ยดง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 เฮ้ย
บ่ฮู้ว่ามึงมาหยังนี่
อะไรก็บ้างไปก่อนนะ อะไรก็บ้างไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวให้มัน
เฮ็ดบ่ทันแล้วตาม
เอานี่ของโต
เดินไปรับเดินไป
ต้องฝึกคำสั่งฝรั่งได้ไหมยุคใหม่แล้ว
ยุคใหม่มันเป็นเทคโนโลยีแล้ว
มูฟมูฟมูฟเนี่ยหันไปหันไปหนา
มูฟมูฟมูฟเป็นภาษาฝรั่ง
เอากราบลงน้ำกราบพระก่อน
มูฟมูฟนี่ภาษาฝรั่ง
สาธุ ตอนนี้น้องดาวก็เดินทางมาถึงอ่าวัดบ้านนาคำแล้วนะคะ วัดบ้านเกิด เพื่อจะมาทำบุญนะคะ บังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับปู่นะคะ กดลงเลยบอ เห็นเห็นบอบอก กดแหมกดในประตู โอ้ยนั่นละว่างนั่นละนั่นละนั่นละเออเออกระทุงขาวๆนะแมน เอาลงมาก่อนค่อยให้หลานขึ้นไปค้นก็ได้นั่น เอาลงมาก่อนค่อยให้หลานขึ้นไปค้นก็ได้ เอาอันเดียวอันเดียวก่อน อันนั้นสามชุด ถอยดาวถอย อย่าฝ่าลงมาอันนั้นแค่สามชุดก่อน แค่สามชุดก่อน แค่สามชุด ทั้งพุ่นสามชุดเอา ค่อยให้หลานไปเอาลงแล้วเจ้าสิคนลงมาอย่าง
หลานก็บ่ไปขี่สร้างลงรถ
อันนั้นขาเดียว เอา เดี๋ยวเจมันสิขึ้นมาคนดอกลงลงมา บ่ปลดข้อเนาะให้แต่กันลง เอาเออสังฆทานนั่นเอาลงไปเอาลงว่างไว้ทั้งล่างก่อนก็ได้เดี๋ยวยายจัดให้ จะกินข้าวแล้วนั่น มาเลย หมุนมานาย ค่อย ค่อยๆลงมา ลงมาวะอุ้ย โอ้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  มาลงมาลูกลงมา อืม ลงมาครับลงมาลงมาลงมา บ่ฮู้ลุงไปหมดละวะกับแม่ นี่ ลงมาลงมาลูกลงมา โอ้ยบักอ้วนเอ้ย ค่อยๆลงมา ไปพี่เนตรขึ้นไปขนของลงลูก อันนี้เราก็มาถึง เออ เป็นบ่าวแล้วเว้ย
แล้วแต่บุญไผบุญมันแล้วเออบ่ได้ว่ากันนี่นี่ ดูดิดูดิให้ดาวดู มา
นี่
โอ้ คนบ้านใกล้บ้านคือจังมาแต่เช้าแต่ว่า
เรามาถึงแล้วนะคะนี่นะคะ ปู่เสริมอยู่นี่นะคะ
พ่อพ่อผมเนี่ยชอบไอ้
ชอบอะไร
ไอ้ไม่ชอบอากาศร้อนนะ
ชอบอากาศเย็นๆใช่ไหม
เขาพัดลมมาให้
พัดลม
เอ้า
ไปใส่เอาคนไปใส่
เอาอ้อมไปทั้งพุ่นจังสิเขาได้ทั้งได้สายสิญจน์ได้สายสิญจน์ เราจะพาไปหา ตากันนะคะแน่นของปู่เตรียมเสร็จแล้ว เราจะมาหาของตา
ของพ่อเฒ่า
ของพ่อเฒ่า อันนั้นของพ่อปู่ติ เออนี่เขานี่ไป สายสิญจน์คือกันในนั้นแม่นบ่
สร้างไปพ่อเฒ่ามึง
อาสั่งไปพ่อเฒ่าก่อนอ้างว่าจะขอมีสั่งแม่นบ่ สายสิญจน์ไปบ่ได้ ได้บ่แยกขาดเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปทั้งพุ่นก็ได้ทั้งพุ่นก็ได้พอมึง ขาดมันสิขาดมันสิขาด มันสิขาดของเพิ่น เอาเจ็บลงสั่น เออข้านไป ข้านไป เออข้านไป เออข้านไปย่างย่างย่าง นี่อ่ะล็อกที่สองนี่ ล็อกที่สองนี่ นี่ล็อกที่สองนี่ ไผว่าเจ้านั่นล่ะพี่ ว้าจำของผัวเจ้าของกับอะไรนี่ นี่อันเฮ็ดไหมนี่โอ้ย นี่ จำมองผัวเจ้าของกับอะไรโอ้ยตายแล้ว
ครับ
นั่นล่ะบ่มาปงข้าวให้ผัวกินจักเที่ยไหล นี่ อู้ ยาส้มบ่หูเรื่องหูเล่าเสียพายอยู่ทั้งรถน่ะ ทั้งหน้ารถนี่นี่ละมองพ่อใหญ่อยู่
ครับ ครับลงครับลงนี่ครับไป ครับ
โอ้
เสียงน้ำ
พ่อใหญ่สมมีลูกเขยด้วยเขาเอาสร้างมาอ่างพร้อม <laughs> บ่เคยมาหาจักเทือครั้งแรกนะคะที่มาหาตานะคะครั้งแรกเลย อันผลไม้ก็อยู่หน้ารถนะแม่ทุเรียนกับบักองุ่น พัดลมก็ยกมานี่นิมนต์เพิ่นลงมานี่ติ น้ำกันเลยติ มองเดียวเลยค่อยมาปงพระเขาแม่นบ่ โอโอเคสันเอาซ่องถวายมองเดียวเลยเดี๋ยว
ไป เห็นบอล
เห็นและติลูกเห็นและนี่นี่มองตาอยู่นี่
พอเขาเคยเห็นดาวเต้นเห็น
ดอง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 กระดอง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 กระดอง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 กระดอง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 เฮ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ยดอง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 เฮ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ยดอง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 เฮ้ยดองดองกระดอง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 เฮ้ย เอาเอาเอา แม่นหมดเลยแม่ผลไม้นะแม่นหมดเลยใส่หมูหน้าเด็กคือเบนออกมา
ลำดีลำลำลำไปยัง
แม่นแม่นเสื้อผ้าทางนี้
เชฟเชฟมาเลยไหมเออเออ
ดึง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 ดีดึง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 โอ้ล่ำกะล่ำเต้นกะเต้นโอ้อารมณ์ดีโอ้ได้มาเห็นตาครั้งแรกเลยครับผมมาได้หก หกปีแล้วยังไม่เคยเห็นเห็นที่อยู่ของตาเลย อ่ะดึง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 ครั้งแรกเลยนะคะครั้งแรกเลย ไปไปออกไป
เพิ่นว่า ช้างหยอกควานช้างเพิ่นว่าโอ้ยหยอกแบบนี้กูบ่เอาเด้อส่วนหลังนี่
อย่าเฝ้าเด้อดาว ดาวอย่าเฝ้าดาวกระเด็น
กระ กระเด็นไปบอกย่างไก่เนาะ
ตอนนี้เราเตรียมนะคะที่จะ อ่า บังสุกุลนะคะรอ นิมนต์พระนะคะนิมนต์พระฉันจังหันอยู่เดี๋ยวพระฉันจังหันเสร็จก็ จะเริ่มพิธีนะคะ เออนิ่งแล้วหายกลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
โอ้ยดาวงูยันอยู่
เอ้ย
น้ำโตน้ำโตเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลูก น้ำปังน้ำปัง
ใส่ยังนั่นอาจารย์
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มีหมูบ่ถ้ามีหมูบ่ต้องให้กิน ใส่ยังอ่ะ
มายองเน็ต
ครับ
เออกินได้ค่ะกินได้
มายองเน็ต มายองเน็ตลูกมายองเน็ตเอา โชคดีโชคดี โชคดีเด้อ
ขออีกขออีก
ขออีกเบิดละลูก
มาแล้วมาแล้ว
ขนมมีน้อยวันนี้ขนมมีน้อยมีอันเดียวนี่แหละ ถวายมาอันเดียวนี่เดี๋ยวไปให้ ขอขอ
ผู้ใดหินย่านพี่ตา พี่ตามันลงสิ คือบอกหลานมาพี่มึงเอาหลานไปปล่อยแบบผู้เดียวที่ห้องมันคือเขาไก่หลานลง ไปเอา
จุด
นั่งลงนี่นั่งไปผู้สาวนี่นั่งลง
แต่ว่าอันดีกว่านั้นก็ได้ ดากเดียวดากไงเลย
มันราคาเท่าไหร่
มันอันตัวดอกดอกนั่นที่เคยซื้อเมื่อสิบปีก่อน มันประมาณหาหาพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาทเดี๋ยวบุญกฐินพวกเราเดี๋ยวดาวมาถวาย
สาธุสาธุ
บุญกฐินพระท่านอะไร
บ่ทันได้ฮู้เบิ่นบ้าน
ครับ
ถือลอตเตอรี่ก้อนสิจอง
ตอนนี้อันดาวเฮ็ดบุญหลายวัดพุ่นสี่วัดเนาะเดี๋ยวนี้
ว่าเมื่อเช้าตักบาตรเฮียนมุริตา กำลังสิออกมาย่อมสอนข้ามถนนไป ยะยะถารอบสอง กำลังสิขึ้นรถก็ว่าคือจังปะแปสิมารอบสาม ยะถาแล้วยะถาอีก
เพิ่นอยู่สองของอันนี้เลยผู้ย่านสร้างไป
เอาบารมมือขึ้น บวชแล้ว
ขาวันนี้เลยเห็นตัวเนาะมันแต่งอันนี้เนาะ ฮะ เห็นหุงเลย
เนี่ยยังไม่เผาเลยว่าไม่เห็นหุง
โอ้บ่เห็นหุงอีหลีตัวแต่แดดออกก็สีนี่เลี้ยวเลยเลี้ยว
ครับ เราทำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ตังสังฆธัมมังตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ดังไปเลยสุดข่อยเถอะ เอา เราบอก
มีไหมนะขนาดเราจะขอห่อนนี่เนาะ
เหลือใจ บอก
นะโมตัสเกือบยะถา พุทธังธัมมังสังฆัง
เออมัน
พุทธังแล้วก็สังฆัง
มันคนเรามัน
มักโตดสมพ่อได้หน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ทางสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
นะโมตัส
เออเอิ้นโลด
ภะคะวะโต
เออ พอสมพรเมตตา มาอยู่มากินได้มื้อนี้ลูกหลานมาบังสกุลหามีทั้ง หลายดอกหลายอย่างมารับมาห้องเอาเด้อบัดนี้
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสุกุละ
บังสกุละ
ปัจจยานิ
ปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุละ
บังสกุละ
ปัจจยานิ
ปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเกวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลคตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้า
แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยบังสุกุล
ปัจจัยบางสกุล
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ปัจจัยบังสุกุล
ปัจจัยบางสกุล
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
และมี
และมี พอสมพรมี พอสมพรมีตาผสมหลังแสงมะเร็งลมแทงมะเร็งเมตาที่เมตารับจงส่วนบุญ ให้ลูกให้หลานได้
ผู้ที่ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้ที่ทำการละล่วงลับไปแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทิน สาธุ
สุทินัง
เมธานัง อาสาวะยวหัง นิพพานัง ไมหัง โหตุ อนาคเตกาเล
อนุโมทนาพร้อมๆกัน
สาธุ สาธุ สาธุ
เขาถวายเลยครับ เกือบจะเกือบจะได้จีใส่หมด
โทษเด้อโทษเด้อ
เดี๋ยวมันถ่ายรูปก่อน
ลบด้วยไงเอ้ย
โอ้โหว่ามึงไม่เอาอย่างนี้
อะไรก็บ้างไปก่อนนะ อะไรก็บ้างไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวให้มัน
เฮ็ดบ่ทันแล้ว
เอานี่ของโต
เดินไปรับเดินไป
ต้องฝึกคำสั่งฝรั่งในแม่ยุคใหม่แล้ว
ยุคใหม่มันเป็นเทคโนโลยีแล้ว
มูฟมูฟมูฟเนี่ยหันไปหันไปหนา
มูบูบูเป็นภาษาฝรั่ง
เอากราบลงน้ำ
ครับจับ
กราบพระก่อน
มูบูเป็นภาษาฝรั่ง
ไม่รู้
สาธุ
เก็บตัวอย่างน้ำรับ แล้วยัง แกอยู่กับแม่นี่ยาลงน้ำเอาบ่มีบ่
นี่นี่หลายหลายเอาอีบ่น้ำ
ไว้ให้เสียมันกัน
เอาไปยังเอา
บ่ท่านได้หมดบ่ท่านได้หมดเดี๋ยว
เอาเก็บตัวอย่างน้ำ เอาอีบ่ เอาอีบ่น้ำ
ยะถาวาริวหังปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ยุโกมภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒา จายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังรุนำอยัญจะโคทากินาทินาสังฆามิสุปฏิ ทิกราตังอิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานปุญ ตาอุลารามพลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญ ปัสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ
ทาโส
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ดาวกลับบ้านแล้วนะคะ เสร็จงานแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
พี่ดาวจะกลับบ้านแล้ว